ชื่อไม่ออก <laughs> ท่านพลเอกอดุลรัฐมนตรีช่วยกลาโหมนะครับ คือมันไม่ต้องไปผ่านไม่ต้องไปเสนอผ่านข้อเขียนครับผมได้มีโอกาสพูดคุยกันเองนะครับ ไอ้นี่ลูกน้องครับผู้บัญชาการผู้การตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2นี่ลูกน้องผมเลยครับอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่น้องเขาเป็นสารวัตรเป็นรองผู้กำกับเป็นผู้กำกับอยู่กาญจนบุรีเนี่ยนะครับ ผมก็ บอกว่ามึงไปรับผิดชอบตำรวจตระเวนชายแดนเลยมันต้องปะทะกับเขมร นะครับมึงไปโน่นเลยไปช่วยผู้บัญชาการบุ้งนะครับบุ้งเป็นผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับแต่ตัวผู้บัญชาการเนี่ย มันต้องเอาคนไปคุมแนวรบด้านหน้านะครับคือผู้การตชด.ภาค 2นะครับ ก็เอาไปนะครับเพิ่งไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับเขาก็จะมา เยี่ยมมากราบบ้านเขาอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับให้ไปทำหน้าที่ก่อนนะครับ รอให้เขตการบ้านเมืองสงบแล้วจะย้ายเข้ามาในพื้นที่ภายใน ก็ค่อยว่ากันอีกทีหรือจะกลับมาจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ พูดถึงเรื่องคุณกันจอมพลังนี่นะครับ นายกอนุทินชื่นชมคุณกันจอมพลังนะ ไม่ได้คุยกับสื่อมวลชนนะครับคุยกันหลังไมค์กินคุยกันระหว่างกินข้าวบอกเอ้ยกันนี่มัน เป็นศูนย์รวม ที่ระดมความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่มีเลือดรักชาติเนี่ยนะครับ ไปสู่มูลนิธิกันจอมพลังและกันมันก็ทำให้เห็นผลไปสร้างถนนสร้างห้องน้ำสร้าง บังเกอร์ ซื้อโดรนซื้อกล้องส่องกลางคืนซื้อเสื้อเกราะอะไรให้ตอนนี้กันจอมพลังก็ไปช่วย แนวรบผมใช้คำว่าแนวรบที่เราต่อสู้กันบริเวณบ้านหนองจานหนองยาแก้วนะครับ กันเขาทำถูกแล้วครับ กันเขาทำถูกแล้วครับแล้วก็ชื่นชมว่ากันทำดีนะ แต่ว่าที่ผมประทับใจนะ แม่พลตรีเบญจพล พลตรีเบญจพลนะครับ ผู้บัญชาการ กองกำลังบูรพา นะครับอันนี้เป็นนักรบแนวหน้าเลยนะพลตรีเบญจพลเนี่ยนะครับ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่2นะครับรับผิดชอบแนวชายแดนด้านจันทร์ด้านสระแก้ว นะครับด้านสระแก้ว ประทับใจ น้องเขาเป็นเด็กรุ่นเตรียมทหารรุ่น32นะครับ แต่ว่าเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่2แล้วนะครับรุ่นพี่ลูกชายผม3รุ่นนะครับ พูดประทับใจมาก คนนี้จะเป็นไอดอลของประชาชนคนไทย แทนแม่ทัพกุ้งเลยนะครับ หลังจากแม่ทัพกุ้งแม่ทัพภาคที่2เกษียณไปเนี่ยพลตรีเบญจพล พูดได้สะใจมาก บอกว่าผมเปิดเพลงในประเทศไทยผม มันหนักหัวพ้องเหรอ ใครจะไปฟ้องอะไรก็ฟ้องนะครับสวอังคณาจะพูดว่ายังไงเนี่ยถ้าพูดเพราะๆนะ เราเป็นคนไทยไม่น่าไปพูดอย่างนั้นนะ คุณจะเป็นสวหรือจะเป็นนักสิทธิมนุษยชนอะไรก็ช่าง ถ้าหวังดีกับประเทศไทยจริงๆก็ต้องโทรศัพท์ไปบอกกับ ท่านพลตรีเบญจพลหรือแม่ทัพภาคที่1นะครับว่ามีข้อวิตกห่วงใย เรื่องนี้ยังไง แต่การที่ท่านเอาไปโพสต์ลง และคนมันเห็นทั่วโลก มาบอกว่า ทหารไทยอินฟลูเอนเซอร์ไทยในกันจอมพลังเอาหนังไปฉายเนี่ย มันจะทำให้เขมรเนี่ย ไป เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน ไปเข้าข้างเขมรได้ยังไงวะ คุณไปเห็นใจเขมรได้ยังไงอ่ะ คุณเป็นสวกินเงินเดือนประเทศไทยนะ คุณไม่ได้นักสิทธิมนุษยชนขององค์การสิทธิมนุษยชนแห่งชาติของโลกนะ ผมเคยออกมาเรียกร้องท่านแล้ว ตั้งแต่เขมรมันเอา BM 21 ยิงใส่เซเว่นอีเลฟเว่น ที่ปั๊มน้ำมันจนมีเด็กมีผู้หญิงเสียชีวิตทำไมไม่ออกมาเรียกร้อง นั่งเงียบทำไมกัน นะครับ เด็กอายุ8 ขวบเสียชีวิตท่านทำไมไม่ออกมาดิ้นมาโพสต์มาเรียกร้อง ไอ้ห่าทีเรา เขมรแม่นมาลุกลานประเทศไทยยึดครองประเทศไทยเราให้มันอยู่อาศัยมา40 ปี และแม่นจะยึดเป็นของมันเอง เราขับไล่กันแล้วล้อมรั้วลวดหนามมันก็มาลื้อจัดม็อบมวลชนมาเอาเด็กเอาคนแก่เอาพระมา ท่านทำไมไม่เรียกร้องว่าทำไมเขมรใช้วิธีการเอาเด็กคนแก่และผู้หญิงและพระมานะครับมาเป็นมวลชนกดดันทำร้ายทหารไทย ผมก็ไม่เข้าใจคุณจริงๆ นะครับผมไม่เข้าใจคุณจริงๆนะครับ คุณเป็นคนไทยหรือเปล่า ผมบอกเสมอว่าให้คนไทยรักกัน มีอะไรนะมันจะดีไม่ดีอะไรอย่ามาตำหนิกันเรากำลังรบกับเขมรอยู่ นะครับ แล้วถามว่าการไปฉายหนังกลางแปลงเนี่ย เสียงมันจะดังก็มึงเสือกมาอยู่ในเพจพื้นที่ประเทศไทยทำไมมึงก็ออกไปสิ นะครับเขาจะฉายหนังให้ทหารดู ไม่ใช่ว่าไอเสียงที่เปิดไปมันได้ยินเฉพาะเขมรนะ คนไทยก็ได้ยินไอ้คนฉายก็ได้ยิน ไอ้กันจอมพลังก็ได้ยิน ทำไมเขาทนได้เล่า โอ้ยเป็นโลกสวยเกิน คุณอย่าออกมาพูดอย่างนี้อีกเลยนะ มีอะไรเนี่ยให้คิดถึงแผ่นดินไทยที่คุณได้อยู่อาศัยหน่อยเถอะ นะครับ ผมไม่ได้มองผมเข้าใจบริบทคุณนะที่คุณจะต้องนั่นนะ คุณอาจจะมีความห่วงใยในฐานะ นักสิทธิมนุษยชน แต่ผมเรียนถามคุณไงว่า ตอนไอ้เขมรมันยิงปืนใหญ่ยิง BM 21 มาโดนเซเว่นอีเลฟเว่นเด็กผู้หญิงตายกันไป 7-8 คนทำไมคุณไม่มาเรียกร้อง ไอ้เรื่องนี้ อย่ามาพูดเลยนะครับ และ อย่าไปใส่ใจแม่นมากเลยนะครับไอ้นักสิทธิมนุษยชนหาอะไรเนี่ย นะครับไม่ต้องไปใส่ใจมันมากหรอก อิสราเอลนะคนประท้วงมันทั่วโลก ไม่เห็นมันตายเลย นะครับไม่เห็นมันตายเลยนะครับ ไม่เห็นมันตายเลย มันไม่ได้เอาเงินมาช่วยเราหรอกพวกนี้ มันมีเงินช่วยก็ให้พวกคุณนั่นแหละ ให้พวกคุณนั่นแหละ นะครับเงินสนับสนุนก็มีพวกคุณกลุ่มคุณไม่กี่คนนะครับมันไม่ได้มาช่วยประชาชนคนไทยเลย มีไหมงบประมาณของ นักสิทธิมนุษยชนแห่งชาติอะไร ยุ่งเพราะไอ้พวกหานี่แหละมาบอกให้ไทยเนี่ยเปิดศูนย์อพยพ ช่วยเหลือชาวกัมพูชา ตามหลักสิทธิมนุษยชน มันเลยวุ่นมาไงแม่งให้อยู่มา40 ปีแม่งก็ไม่ยอมถอนไป มึงอย่ามาสิทธิ์กับกูเลยมึงไปเถอะไอ้เหี้ย ทางใครทางมัน กูก็อยู่ของกูอย่างประเทศไทยที่นี่แผ่นดินไทยกูจะฉายหนังให้คนไทยดู นะครับ ไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจคุณ นะครับ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เหมือนกันเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารถูกลอบวางระเบิดเนี่ยคุณเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารมั้งป่ะ พอผู้ต้องหาถูกตำรวจทหารจับ เรียกร้องให้เขา ไม่มีความเป็นธรรมนี่หว่า นะครับ ผมเองก็ปราบคนร้าย ตามวิธีการก็คนร้ายมันยิงผมผมก็ยิงสู้ไปมันเสียชีวิตไป มาตั้งกรรมการสอบสวนผมอีกนะไอ้กรรมการชุดนี้แหละ นะครับมาตั้งกรรมการสอบสวนผม นะครับ ว่าผมละเมิดสิทธิมนุษยชน นะครับ ผมละเมิดอะไรผมปฏิบัติตามกฎหมายไทย นะครับผมเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญา อัยการสั่งไม่ฟ้องอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องผมแล้วก็ถือว่าจบ นะครับคดีที่ขาดอายุความกฎหมายประเทศไทยก็ถือว่าจบนะครับ ท่านผู้บัญชาการกองพล พลตรีเบญจพล พี่เรวัชเป็นกำลังใจให้น้องทำถูกแล้ว นะครับขอให้เจริญก้าวหน้า ได้เป็นแม่ทัพภาคที่1และได้เป็นผู้บัญชาการทหารบกด้วยนะครับ ประทับใจ ประทับใจนะครับ เด็ก นักเรียนเตรียมทหารรุ่น32รุ่นนี้กำลังรุ่งนะครับรุ่น32เนี่ยเมื่อวานเจอท่านผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่9ก็เตรียมทหารรุ่น32เนี่ยครับ นะครับ เลือดรักชาติเขารุนแรง ท่านเห็นใจทหารบ้างสิ ต้องไปนั่งเฝ้าระวังยุงก็กัดทากก็กัดมาลาเรียก็กิน ห้องน้ำห้องท่าก็ไม่มี ไม่ได้อยู่สบายแบบพวกท่านนี่นั่งในห้องแอร์ ไอ้ห่าอย่าไปโลกสวย นะท่านอย่าทำอีกเลยนะครับท่านอย่าทำอีกเลยนะ เป็นกำลังใจให้พวกเราคนไทยดีกว่านะครับ ถ้ามันข่มเหงรังแกกัน ขัดหลักสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงจริงๆนะครับเช่น ทหารไทยเอาเด็กเขมรเอาผู้หญิงมากระทืบอะไรอย่างเงี้ยนะท่านจะออกมาติมาติงอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ว่าเลย แต่ถามว่าท่านเคยไปเที่ยวเทคไหม เที่ยวเทคอะ โอ้โหเสียงแม่นดังแน่นหน้าอกเลยแต่คนมันก็สะใจเข้าไป ผมว่ามันมีไอ้เขมรบางคนชอบใจด้วยนะเสียงไอ้นั่น นะครับ และเปิดไปไม่ใช่คนไทยไม่ได้ยินนะคนไทยก็ได้ยิน นะครับคนไทยไม่เห็นต่อว่าเลยนะครับเป็นกำลังใจให้ทหารกับกันจอมพลังนะทำต่อไปนะครับทำต่อไป นะครับ